สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ATL Recovery นะครับ ผมวันนี้มีอีกหนึ่งเคสที่เรียกว่าสำคัญมากๆนะฮะสำหรับคุณลูกค้าของเรา เนื่องจากว่าเคสนี้นะครับเป็น memory ของกล้องหน้ารถ ทีนี้หลายๆคนที่ใช้กล้องหน้ารถอยู่เนี่ยถ้ามันไม่เกิดเหตุหรือไม่มีอุบัติเหตุเนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่ามันจะมีอาการแบบนี้บ่อยมากๆสำหรับ ลูกค้าบางท่านที่อาจจะแบบติดตั้งกล้องได้ไม่แน่นหนาหรือว่า มันไม่ดีพอนะครับ เพราะว่าปัญหาหลักที่เราเจอบ่อยๆก็คือการติดตั้งกล้องหน้ารถเนี่ยแล้วเมื่อวันหนึ่งกล้องหน้ารถมัน ไม่ใช่สิวันหนึ่งที่รถเกิดอุบัติเหตุ พอจังหวะที่รถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่ามันจะมีแรงกระแทกแรงชนซึ่ง ถ้ากล้องที่มันไม่ดีหรือเรามีการติดตั้งมันไม่ดีมันจะหมายความว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเวลามันไฟล์มันบันทึกวิดีโออ่ะมันจะบันทึกเป็นช่วงเนาะไฟล์หนึ่งอาจจะชั่วโมงหนึ่งหรือว่าไฟล์หนึ่งอาจจะครึ่งชั่วโมงแล้วมันก็จะตัดออกมาเป็นไฟล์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 อย่างเงี้ยก็คือเป็นไฟล์อย่างที่เราเห็น ทีนี้ พอสมมุติว่าเคสนั้นน่ะ มันกำลัง run บันทึกไปได้ประมาณสิบห้านาทีมันยังไม่ตัดออกมาเป็นไฟล์ ตัวไฟล์ที่มันเขียนน่ะ มันจะเขียนลงมาแค่ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นรูปกรวยอย่างนี้อยู่คืออันเนี้ยมันเป็นไฟล์ที่มันตัดตัดสมบูรณ์แล้วคุณดูขนาดไซส์มันจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อสองร้อยแปดสิบสองเมกซึ่งมันจะเป็นความยาวประมาณสามนาทีคืออันเนี้ยไฟล์มันอัดสมบูรณ์แล้ว <coughs> มันตัดออกมาเป็นไฟล์แล้ว แต่ เป็นไปไม่ได้หรอกว่าเวลาที่มันเกิดอุบัติเหตุอะไฟล์มันจะตัดให้เราพอดีซึ่งยังไงอะมันอาจจะอยู่ตอนที่แบบนาทีครึ่ง ทีนี้พอจังหวะที่มันชนมันมีการกระแทกอะ ถ้าปลั๊กมันหลุด ไฟในระบบ รถมันดับไปเนี่ย อ่ะคุณต้องเข้าใจว่าไฟล์มันจะออกมาเป็นแบบนี้แล้วไฟล์มันจะเปิดไม่ได้ ทีนี้ เอ่อถ้ามันเป็นเหตุการณ์สำคัญเช่นอุบัติเหตุร้ายแรงที่ เราไม่ได้เป็นไฟล์ผิด ไฟล์ตัวนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่เกิดเหตุพอดีไงเอ่ออันเนี้ย ต้องยอมรับว่าลูกค้าโชคดีที่ลูกค้าไม่ได้ทำอะไรเลยพอรู้ว่า ไฟล์มันมีปัญหาปุ๊บลูกค้าหยุดใช้งาน Memory แล้วก็ส่งมาให้เรากู้ทันทีนะฮะซึ่งอันนี้โชคดีเรา กู้ไฟล์ตัวนี้ออกมาแล้วสามารถทำให้ไฟล์ตัวนี้เปิดได้ซึ่งมันเห็นเหตุการณ์เลยว่าเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ถามว่าวิธีทำต้องทำยังไงก็คือเราต้องเอา memory เนี่ยมาเช็คก่อนแต่จริงๆอ่ะผมแนะนำว่าให้ส่งมาทางกล้องเพราะว่า เราจะได้ดูว่ากล้องอ่ะมันอัดไฟล์ลงมาบนเครื่องหรือยังหรือว่ามันยังเก็บไว้บนแรมของกล้อง นะครับถ้ามันเก็บบนแรมของกล้องเนี่ยเราต้องไปกู้จากแรมของกล้อง นะครับแต่เคสนี้เนี่ยกล้องมันอะเขียนไฟล์ลงมาบนเมมแล้วเพียงแต่ว่าไฟล์มันยังไม่ complete ก็คือ สาม นาทีของมัน มันตัดมันดันแบบไฟดับซะก่อน มันดันตัดไปซะก่อนนะครับ ก็เลยมีเป็นไฟล์มาแบบนี้ แล้วไฟล์มันจะเปิดไม่ได้นะครับ เคสนี้เราทำการแก้ไขไฟล์ตัวนี้ให้มันสามารถใช้งานได้ แล้วมันเห็นเหตุการณ์นั้นชัดเจนทีเดียวนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถเปิดให้ดูได้ เพราะว่ามันมันจะมีผลกับทางคดีแน่นอนนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้พวกกล้องหน้ารถ ผมอยากให้ระวังไว้อย่างหนึ่งก็คือเอ่อเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไม่ว่ามันจะเกิดอะไรก็แล้วแต่ ถ้ากล้องมันหยุดบันทึก อย่าไปเปิดกล้องมันต่อ ให้กล้องมันหยุดแบบนั้นเลย เพราะมีหลาย ๆ เคส เวลาเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ กล้องมันหยุดบันทึก แต่ลูกค้าก็ไม่ได้ใส่ใจลูกค้าก็ มันอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่ไม่หนัก ก็คืออาจจะแค่เฉี่ยวชน ลูกค้าก็อาจจะจอดรถดูหน่อย แล้วเปิดกล้องให้มันรันต่อ อย่างนั้นมันหมายความว่าไอ้ไฟล์ตัวเนี้ยมันจะไม่เขียนลงมาแบบนี้ มันจะหายไปเลย แล้วมันจะมีไฟล์ใหม่ลงมาทับแทน ซึ่งแบบนั้นอ่ะมันจะกู้ไม่ได้ แต่ถ้ามันเป็นอุบัติเหตุรุนแรงที่เราจะต้องหยุดรถแน่นอนรอตำรวจมาอย่างเงี้ย ก็อันนั้นอ่ะมันจะมีไฟล์แบบเนี้ยขึ้นมา ซึ่งแบบเนี้ยแก้ได้นะครับ แต่ถ้าถ้าทางที่ดีนะครับ พยายามตรวจสอบว่าเราติดกล้องไว้เนี่ยแน่นหนาดีไหม มันหลุดง่ายไหมเราลองกระชากดูก็ได้ว่าเรากระชากแล้วมันหลุดหรือเปล่า สายมันหลุดหรือเปล่า หรือเราลองตบกล้องมันแรงๆก็ได้ว่ากล้องมันยังทำงานอยู่ไหม หรือว่ามันตัดหรือเปล่านะครับ แต่ทางที่ดีอย่าให้เกิดอุบัติเหตุขับรถไม่ประมาทดีที่สุดครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆให้ความรู้ เพราะว่ามีหลายๆคน คือตอนนี้พวกกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถเนี่ยมันมีประโยชน์กับเรามากๆ แล้วก็หลายๆท่านนะอุตส่าห์เสียเงินติดแล้วเนาะ ไม่อยากให้มันพลาดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆทำให้แบบกลายเป็นแบบติดมาก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ไฟล์ที่ต้องการก็ไม่มีนะครับ โอเค ฝากไว้แค่นี้ หากใครมีปัญหาเรื่องกล้องหน้ารถ กล้องวงจรปิด สอบถามเราได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ